สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมมอสเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยจะกลับมา ดูนะบ้านผีโพงตอนกลางวัน ซึ่งพี่เมาส์เนี่ยไม่เคยมาเลยใช่ไหมพี่
ใช่
มารอบหนึ่งครับ
เคยมารอบหนึ่งนะกลางวันนังนะ
มารอบหนึ่ง กลางคืน
ใช่
ไม่ไม่ถึงกลางวัน
อ๋อ
อ๋อกลางวันพี่ยังไม่เคยมา
อะยัง ใช่ครับพี่ๆก็วันนี้จะพาพี่เมาส์เนี่ยมาสำรวจในตอนกลางวันดูนะครับพี่ๆว่าเป็นยังไงนะว่าจะหลอนแค่ไหนนะพี่นะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ฝากพี่ๆเพื่อนนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมอาจจะลงคลิปน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับพี่ๆนะเหมือนจะเป็นไข้หวัดนะครับ หรือไม่ก็ไข้มาลาเรียหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆก็ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่ๆเอ้ยสามคนด้วยนะครับ เราเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะเจอกับคุณลุงผีโพงหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเดินทางเข้าไปยังบ้านคุณลุงผีโพงกันนะครับ และผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปนะครับพี่ๆโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางไปยังบ้านผีโพงกันเลยพี่ไป
ครับ
ใช่ไป
ไป
ไปครับ ก็ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วนะพี่น้องนะ
ใช่
ยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมว่าผม
อืม
เอ่อลุย ค่อนข้างแบบที่จะ สบุกสบันเนี่ยแล้วก็ยุงกัดเยอะแล้วก็ทำให้ผมเป็นไข้แน่ๆเลยพี่ผมว่านะต้นตอแล้วจะเกิดจากยุงนะครับ ก็ยากันยุงก็ไม่อยู่จริงๆอ่ะ ไอ้ที่เราฉีดแต่ละร้านนะ
ใช่
มันเอาไม่อยู่หรอก วันนั้นที่มึงโดนล่าแม่งโซ่มาอยู่นี่แล้วด้วย
อืม
เฮ้ย วันนั้นเนี่ยน้องบาสโดนล่าตรงนั้นนะบาสนะ
ใช่
นี่วันนี้โซ่มาอยู่นี่ได้ไงวะพี่เมา
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม
ไม่รู้ว่าตอนกลางวันเนี่ยคุณลุงจะอยู่หรือเปล่านะ ผมก็กั้นหายใจนิดนึงเหม็นคาวจมูกเหม็น เปิดคาวนะครับ แล้วก็เพื่อน ก็ลองแยกย้ายกันคนละมุม
นะ
บ้านไปฝั่งนู้น เจออะไรก็บอกนะ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่สามคนนะแค่พี่นะ ตอนช่วงคืนอะ
ก็คืนที่แล้วนะครับ
เรา วัน
ผมก็ได้โดนผีโพงทำร้ายอยู่ตรงนี้ พี่เบิร์ดและพี่เมาก็ได้มาช่วยผม อืมก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันเลยครับ ฮะ ไม่เจอ ไม่เจอ
เจออะไรล่ะ
ไม่เจอ
เฮ้ย อะไรรอดวะ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรหล่นไม่รู้ตม อะไรระเบิด
ไม่รู้ไง
กูตกใจเลย อะไรวะพี่เมาส์
เสียงชัดเจนมากไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม ใครครับ ใครครับ ใครวะ
ไม่รู้
ฮะ
อยู่บนเนี้ยอยู่บนเนี้ย
เฮ้ย
เสียงมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไปดู
ใจเย็นมึงอะ
ไป
มึงค่อยเดิน ฮะ เสียงอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยคุณลุง คุณลุง ทำอะไรไม่รู้
ไม่รู้
นี่ไงขึ้นมา
ต้องทำอะไรอ่ะ
พี่เจอเปล่าเขาทำมาดิ
เจอเจอไงแค่
ในกล้องว่าเจอเปล่า
เจอเจอ ไม่รู้นะ
มึงโจ คิดถึงลูกไหมครับ มึงโจ มึงโจ มึงโจ
คิดถึงลูกไหมครับ
มึงโจครับ มึงเจอเมยนั่นแหละ ฮะ เหมือนลุงแกจะกินข้างคาวอะไรพี่นั่นแหละ
ใช่
มึงโจ
ตรงนี้ก็ค้างคาวเยอะด้วยนะ
เหมือนแกจะกินนั่นน่ะ มึงโจ มึงโจ
ไม่รู้นั่งตรงหายไป
เฮ้ย ลองนะไอ้บ้านลองตกบันได ข่างเพิ่งจะหายนะเว้ย มึงโจ โอใส่อ่ะ
ลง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 
เรียกเขาตกลง
มันจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรให้แกนะ
เดี๋ยวเบอร์วิโอโซนเอามึงเจอเว้ย
ไม่น้ำมันไม่ตัวนะเอ๊ะเลยแหละ
อืม
เหนื่อยไปเที่ยง อย่าพูดข้อมือเดี๋ยวใคร มึงเจอแอ่
เนเมื่อนะ อืม อย่าเพียงนะไข่ด้าเลยเหรอ
ใส่คล้ายๆกันเนอะ
โอ้ชเมนะไข่ด้าแล้วมั้ง
เออ ก็คือน้องบาสบอกว่านะครับคุณลุงเนี่ยเหมือนจะดุขึ้นมากนะเราก็คุยนะครับแล้วก็เหมือนคุณลุงเนี่ยจะดุแล้วก็เอ้ย ให้คุณลุงเนี่ยใจเย็นๆนะหิวอะไรก็บอกเดี๋ยวเราจะมาให้นะครับ
โอ้ย
เนเบอร์นั่นแหละ
อะไรประมาณ ครับ
เนกองเบอร์นั่นแหละ สวุยน้ำ
มองจ้อ มีไรที่ลูกเกยอ่ะเฮ้ย เมย์เนื้อเนื้อนาห้องน้ำชงก็แหละ เมย์เนื้อแล้วก็ยังไม่ เมย์เนื้อแล้วก็ย่อนาห้องน้ำชงก็เว้ย เมทีคู่ เมทีคู่ชงก็แหละนาห้องน้ำเนอะ นั่นนี่คือพลาดเลยวะ อันน่าจะเผยเกียร์หลายทีเออ
ปวดมือเลยนะครับพี่
โอ้ย
อย่าอยู่ป้านะนั่นนี่นั่นนี่มันนาห้องน้ำเออผ้าจะไว้คุยเกียร์เพื่อน เสียงนกอ่ะ เสียงอะไร เหมือนคุณลุงจะไปด้านนู้นแล้วนะพี่ ไปไหนแล้ววะบ้า
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยนะ
มึงเจอรีหลายที่ใกล้อ่ะ
ไปดูฝั่งนู้นดิพี่หมอ ลองไปดูคนละที่ เห็นก็ได้ พี่ไปเป็นเพื่อนในบาสก็ได้
มึงเจอ น้ำเมื่อน่ะ มึงเจอ บอกว่าแกอยู่ในห้องน้ำเนี่ย มึงเจอ นั่นไล่ที่ใกล้อ่ะ ที่ไหนวะ
เจอเปล่า
ไม่เจอเลย
อยู่ในห้องน้ำแบบดูที่
บ้า
เจอไหม
ไม่รู้อ่ะ
เจอเปล่า เจอเปล่า
ไม่เห็นเห็นนะ
ฮะ ตอนนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวเรามา
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอ
ไม่เจออะไรเลย
เออ โอ้
แล้วคุณลุงไปไหนวะ
กระจ้า มองโจ โอไกกอ ฮะ
บนนี้ก็ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย ตันแล้วทีเนี้ย
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ลงลงเลยแกก็โจ้ย
มึงจอ อย่าต้านะหัว ตอนนี้พี่เบิร์ดกับพี่เมาก็ได้เดินมากันแล้ว
แกหิวหรือเปล่าวะไม่เอาอะไรแกกินนานแล้ว
อายุเพียงเอออองอ่ะ จะเดินอายุเพียงเอออองสิ
แกแกน่าจะหิวอ่ะพี่ เพราะเราไม่ได้ เอาอะไรมาให้แกแบบมาแล้ว เดี๋ยวเอาไก่ให้แกมาพี่ ครับพี่เมา
ไม่รู้
เอาไก่แบบไก่บ้านเลย
เมื่อกี้ลุงแกอะไรตามบอก
เนี่ยตั้งมากเลย
อืม อืม
อ้ามีอะไรที่เนาะโซ่เกย
แกทำไมวะ
อะไรที่ เหม็นนะ
โจ เห็นแล้ว โจครับ
หลายที่อ่ะ
คุณลุงครับ ลุงครับ ลุงครับ ไม่รู้ว่าคุณลุงแกทำอะไรนะพี่พี่ แล้วพี่เมานะ
อืม เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาไก่มาให้เขาไหม
แม่มึงเจอแล้วเกินอ่ะไข่ด้านะฮึ
รอบหน้าเราเอาไก่มาให้เขาไหม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอามาให้นานแล้วนะ
ใช่ครับ
มึงจอหิวไก่ปะครับสวีอองช่องนะ มึงจอ สวีอองช่องอะ ผมถามแกว่าหิวกินไก่ไหม
ใช่ครับ
เกือบมาเกี้ยชูเพียง
เยซูเออเมื่อเพียนเออเดอเออเมื่อน่ะเออมาซาวุยกะ เนี่ยเอาซอยอยู่อ่ะ
เฮ้ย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 
อะไร
มันเฟี้ยงอะไรลงมา
นั่นน่ะ ดูดิ
โยนอะไรวะ
ดู
ไม่รู้ว่าคืออะไร
พี่น้องระวังหัว ตกใจหมดเลยอ่ะ
เฟี้ยงท่อนไม้มา
โอ้ช
ฮะ
โอ้ชนะแหละใครด่ากับเปเปอร์ว่ามึงโจ
เนี่ย เฟี้ยงท่อนไม้ท่อนนี้มา
ระวังระวัง
โอ้โหไม่ใช่ท่อน
เกือบโดนผมแล้วผมเดินนำหน้าด้วย
ใช่ถ้าโดนนี่หัวแตกเลยอะ
แตกดิ แกไปอยู่ไหนแล้ว
โอ้ย
ระวัง
อืม
แกทำอะไรวะ
ไม่รู้
เมื่อกี้แกโยนท่อนนี้นะ
ใช่
ใช่
เกือบเกือบโดนเกือบที่จะโดนผมแล้วพี่พี่ มันจะทำอะไรไม่รู้อะ เหมือนนั่นแหละ ทำอะไรวะ
อืม
ฮะ
อืม
แกทำอะไรอืม เหมือนแน่มึงจ่อ
เอโลนามาคูนะเอซาวีกไลบี
มึงจ่อ
ไม่ตอบเลย เออ
มันจะไม่ทำร้ายเราก็ได้
มึงโจละเกินนะพ้องที่เนี่ยบุคู
ตัวพวกเอาพวกต้นไม้พวกอะไรโยนมา
เม เมมึงโจละเกินนะ โอเคเออแก
มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้มึงจ่อ
เออถือท่อนไม้มาเว้ยระวังนะ
โอ้โหพี่พี่ที่ท่อนไม้มาด้วยนะ
โอ้โห
ระวังตัวแล้วนะครับ
โอ้ชนะแหละใครด่าเปิดเปิด
เออ
ฮะ
เกือบโดนกูเลย
ใช่เปล่า
เออ
คิดว่าโดนแล้ว
ไปเลย
เปลี่ยนท่อนไม้ท่อนเมื่อกี้นี้มาใช่ไหม
เออนี่พี่
นะ
เนี่ย
นี่ไง
โอ้โห
เกือบโดนกูแล้ว
ถ้าโดนนี้หัวแตกเลยนะ
พี่เหลือ ไปไหนแล้ววะ พี่แกโยนมาเกือบโดนผมเลย
แกโยนอะไรอีกอะ
แกไปไหนแล้วไม่รู้
เมื่อกี้แกวิ่งตามมาล่ะ
วิ่งตามมาติดๆแต่ถามพี่เมาส์ดิ
แล้วถือท่อนไม้เดินตามมาอย่างไวนะครับ
เออ
ใช่อ่ะ
เออเดินลงมาวิ่งมาเลย
วิ่งมาเลย
อืม
พี่กับน้องเบิร์ตต้องรีบออกไปก่อน
ไม่ขี้ข้างขาจัดเลย
เดี๋ยวไม่รู้แกไปทางไหนแล้วเมื่อกี้ แกรีบลงมาเลยนะพี่นะ
ใช่
แล้วก็ตามเราไปอ่ะ
พี่ลงมาจากตรงนี้รีบมาเลย ไปยังเร็วอ่ะ
ใครไปดูทางนี้
มึงอะระวังไว้มึงไปเป็นเพื่อนกันได้
พี่ จับตรงนี้กัน
มึงโจ กูว่าอยู่ในห้องน้ำนี่ว่ะ
มึงลองดูดิ
มันได้ยินเสียง มึงเจอ
ดูที่อยู่ปะ
เออมึงเจอ
ดูดิ
ค่อยๆดิ ไม่มีว่ะ
ไม่เจอหรอเดี๋ยวเจออะไรเปล่า มีอะไรเปล่า
ไม่มีว่ะ
เจออะไรเปล่าข้างหลังอ่ะ
ไม่มีอะไร
เออมึงเจอโอ้โหแหละ มึงเจออย่าลีโอ้โหแหละแบบ
พี่โจไปไหนแล้ววะพี่บ้า ไปทางไหนก็ไม่รู้แล้ววะ
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ
มีอะไรบ้างพี่
ไม่มี
เขาอยู่ข้างบนเปล่า
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี ไม่อยู่
แล้วเขาอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเราออกข้างนอกดีกว่าผมเริ่มจะปวดหัวแล้ว มันจะวูบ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  ที่แรกก็ที่แรกแกอยู่ข้างบนนะ
ใช่
แล้วเขาอยู่เดินลงมาแล้วก็ไม้อะแกยืนอยู่นั้นอะไม้เฟี้ยงผม
ทีแรกพี่คิดว่าไม่หยิบไม้นะพี่มองทีอ้าวหยิบไม้หยิบไม้ท่อนใหญ่เลยเดินอย่างเร็วอะ เดินแล้ววิ่งก็ไม่รู้พี่มองไม่ทัน อย่างเร็วอะ
วิ่งไปเดินไปวิ่งไปเดินไปแม่งจะโดนผมไปได้เลยเมื่อกี้เพราะท่อนไม้ท่อนนั้นเกือบจะโดนผมแล้วนะพี่พี่ นิดเดียวพี่ พี่ไปก่อนไง พี่ไปติดพี่นี่แหละทำให้ผมวิ่งช้า แต่ก็ทีนี้ผมผ่านมาอีกทีมันเกี้ยงมาเกือบโดนผมแล้ว
เนี่ยไม้ท่อนนี้ครับ
เนี่ยท่อนนั้นเลย
เนี่ยท่อนเนี้ย
เกือบโดนผมแล้วพี่
เนี่ยท่อนเนี้ย
หน่อยเดียวนะพี่พี่เกือบจะโดนผมเลยอ่ะ จริงท่อนนี้เลยพี่พี่ ไปผมเริ่มจะปวดหัวแล้ว
ไป
ใช่ครับ
ไปพี่พี่
เราขออนุญาตออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ
ไป
ก็ตอนนี้นะผมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะ
ครับ
คล้ายๆเวียนหัวแล้วก็เหมือนไข้จะขึ้นช่วงเย็นๆนะครับ
ครับผม
ก็ทำให้ผมเนี่ยต้องขอตัวเนี่ยเดินออกมา กันก่อนนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะและอีกอย่างเนี่ย คุณลุงก็หายตัวไปไหนไม่รู้นะพวกเราก็เลยตัดสินใจกันนะออกมาเลยนะพี่เรานะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ ยุงก็เยอะมากพี่ๆแล้วผมเนี่ย ผมพูดจริงๆนะรู้สึกเหมือน หน้ามืดยังไงไม่รู้ว่าพลาขึ้นมากระทันหันเหมือนจะวูบวูบยังไงไม่รู้นะพี่ๆ
ครับผม
ก็ยังไงนะเดี๋ยวเราทั้งสามคนนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะพี่ๆนะ
ใช่
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสเดินป่าพาหลอนแล้วก็พี่เมาส์เดินป่าล่าผีนะ
ครับ ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้ พี่เมาส์แล้วก็น้องบาสด้วยนะครับพี่ๆเราเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับพี่ๆเวลาเราลงคลิปอะไรแล้วเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับ
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราทั้งสามคนเนี่ยต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ